สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยครับผมวันนี้อยู่กับผมจีเนียนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนดันแรงด้วยหอนะครับผม ก็เป็นสูตรหอแบบแคมป์นะครับผม ก็หลังเกมก็ยิงได้นะผมเล่นทุกตาผมก็บวกเกือบทุกตาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกได้ หาหอได้เลยผมแนะนำที่ผมตรงนี้เลยผมเลือกเป็นบ้านเกิดผมได้เลยตรงนี้
มัน
อย่าบอกสูตรนี้ค่ะนะบวกแน่นอนอยากขึ้น heroic ทำง่ายๆเลยครับผม
แล้วทำไมแคปกันทุกคนเลยสิ
หอ
อย่า
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
ห้าสิบคนห้าสิบหอ
อ่ะ ผมก็จะตึงหน่อยนะตอนนี้ผมอยู่ Diamond สี่ Diamond สี่นะผมไม่โม้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูตอนจบเอ้ยแล้วผมขึ้นรูปให้ได้
คุณไม่ตัดตาตัดต่อตัดต่อ
อ่ะผมไม่ได้โกหกเราให้ดูตอนแรงบวกแล้วเนี่ยเราแค่ไม่เลย
ตัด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 
ผมตัดไปนะทุกคนแล้วผมกอไปตัดไปก็ได้ รอวงบีบก่อนครับรอดูวงที่สองนะครับทุกคน
เฮ้ยเราอยู่ในวง
แต่ตอนนี้บนรูนผมตกอยู่ครับผม รอไปเรื่อยครับทุกคน ผมแนะนำให้มีเพื่อนมาด้วยนะ สามารถแบบให้เพื่อนมาดูหอได้ว่าข้างหน้ามีคนหรือเปล่าเงี้ย
ไม่แนะนำสำหรับสี่คน
ไม่แนะนำสำหรับสี่คนนะครับ เพราะศัตรูเห็นง่ายมาก แล้วก็เดินทางลำบากเลยนะทุกคน ผมไม่แนะนำโซโล่ก็ได้อยู่นะครับทุกคน ผมแนะนำเอาไอ้นี่มาด้วย ฟาโก้มาด้วยครับทุกคนที่ลงไวอ่ะเราได้ลงไปฟาร์มปุ๊บแล้วก็รีบขึ้นมาบนหอเลย โอเคแล้วผมไปต่อวงสองเลย
เก็บบอลลูน
ทุกคนถ้าวงสองไม่อยู่กับเราผมแนะนำให้วงมาถึงเราก่อนนะ แล้วก็ค่อยเดิน ไม่นั้นถ้าเราเจอศัตรูกลางคันเราอาจจะตายฟรีได้ ตอนนี้ผมก็เจอศัตรูเดินผ่านไปตายไปหนึ่งตัวแล้วเลยนะ ผมยังไม่ได้เก็บตลาดไม่ต้องรีบเก็บของนะครับไม่ต้องหิวเราเก็บตอนไหนก็ได้ทุกคน
ที่มันไปอยู่หอไหนเนี่ยไม่มีหออยู่เลย
อ้าวแต่ระเบิดผมระเบิดไปแล้ว
ที่ไม่มีหออยู่
อ่ะเรารอเจอกันอีก
ไม่มีหออยู่เลย
ตอนวงบีบมาถึงเลยครับโอเคตอนนี้ทุกคนวงบีบแล้วแล้วผมไปดูหออื่น หอตรงบะบิมาสกิ เขตบิมาสกิให้เพื่อนกันครับผมเพื่อนแนะนำว่าเพื่อนอย่าเพิ่งเดินตามนะครับผมให้เพื่อนอีกคนนึงเปิดวงก่อน เหมือนสเกลอะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมไม่มีรถไง ตอนนี้ผมเล่น เอ ดับเบิลยู นะ
มีคนไหม
โอเคตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนไม่มีคนนะผมก็จะให้เพื่อนผมเดินมาเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดินไป
เป็นเทคนิคไต่แรงง่ายๆครับผม ผมแนะนำได้ประมาณบ่ายประมาณบ่ายสอง
โคตรไม่ตึง
คนจะไม่จะไม่ค่อยตึงครับทุกคนจะเจอพวก แรงต่ำๆน้อยหน่อย
เมื่อกี้เราก็จะไม่ตึงไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้ผมเล่นตอนคืนไม่รู้สึกมันไม่ตึงไม่รู้นะผมอยู่ในมันสี ตอนนี้ยุบไปยังไงอ่ะเราก็จะเคลื่อนย้ายไปที่หอนี้นะ
รอมันก่อน
โอเคครับเราแคมป์กันต่อยาวๆครับ โอเคทุกคนวงสามมาแล้วเราก็ต้องเคลื่อนเข้าวงต่อนะครับทุกคน
จะเดินตามใช่ไหม
แล้วผมให้เพื่อนผมเดินตามเลยตอนนี้วงมันแรงมาก
ไม่ใช่พูดแบบนั้นดิ
ตอนนี้ก็เล่นตามฝีมือที่ทุกคนมีเลยครับผมสเต็ปของทุกคนเลย
เล่นแบบ Battle Royale ได้เลยทุกคน
ตอนนี้ก็แต้มอาจจะบวกหนึ่งแล้วนะ <laughs> ป่ะ
คือแบบ
มาดูสเต็ปของผมดีกว่าติดอ่ะอ๋อ
เปิดจุดแล้ว
ลดร้อยห้าสิบ
ตัวล่างก็มีนะ
โอ้ตามบอลไม่ติด มันจ่อยบอลผมวะ
ไม่ต้องกลัวไอ้บอลเยอะ
ระวังระวังหลังหลัง
ยิงให้อยู่
มาเขาโลโบมันด้วยนะเฮ้ยมีล่างอีก
กูก็บอกว่า
ร้อยห้าสิบ
หัวแตกเลย
สวย ไม่รู้ตีเดียวกันป่ะนะ
ปืนกระสุนหมดเดียวกันมันเดินมาด้วยกันอยู่
ถ้าเขาไปชุบเพื่อนเรายิงสบายนะ ระวังระเบิดถอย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 
กระสุน เอ อาร์ หมดว่ะ คือตรงนี้เล่นเนินได้
มีหลายตีอยู่นะตรงนี้ คมร้อยห้าสิบ
เอาสิแล้ว
ตอนนี้ผมทำ damage เยอะมากนะ ผมจัดเลยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จชาร์จเลยชาร์จเลย เอาสักเราจะขอ
แตกไปแล้วอ่ะ
cover ให้อ้าวตายแล้วตีอื่นยิงกันดิ
เออ เออข้างหลังให้ยิง
ตาย
ยิงหลังหลังหินเหมือนกัน โอ้โห
โอ้มันดันดันวงเลย
โอ้อ่อนเกินเล่นอย่างนี้
โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ที่สองไปนะครับทุกคน
โอ้ โอ้ยเหลืออีกไอ้สัส
โอเคไม่เป็นไรเข้าแรงฮีโร่นะครับผม โอเคแรงผมก็ผมก็ไม่โกหกหรอก
โอ้โห
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้